นะครับ
เพื่อที่จะไปเข้าสู่โครงการ
โครงการรับจำนำข้าว
รับจำนำข้าว
ครับ บัตรเครดิตชาวนาอะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งในกทมนี่ ก็ยังไม่เห็นประกาศให้ทำกัน
ครับ เราจะต้องมีส่วนด้วยนะในการ รับจำนำหรือว่าเกษตรหรือว่าบัตรเครดิตชาวนา
บัตรเครดิตชาวนาในส่วนของสหกรณ์การเกษตรหนองจอกเนี่ยเรามีปั๊มน้ำมันของ ยี่ห้อบางจากอยู่
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปสมัครเป็นสหกรณ์ของธกส.
อืม
นะครับเราก็จะจำหน่ายสินค้าในเครือของพี่น้องเกษตรกร เวลาก็เติมจะเอาน้ำมันก็มารูดบัตรไป
ครับ
รูดบัตรจะซื้อปุ๋ย ก็ใช้บัตรเครดิตของชาวนา มากู้มาซื้อไป
ครับ
นะฮะโดยที่พี่น้องชาวนาเราไม่ต้องใช้เงินสดครับ
ไม่ต้องออกเงินก่อน ก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะ
มันใหญ่อยู่ดีแต่ว่า เป็นบัตรเครดิต
ครับ
นะครับ
ที่สหกรณ์หนองจอกเราเริ่มยัง
ยังเลยครับยังเห็นว่า ทางเขตทางภาคกลางพระนครศรีอยุธยาทางอะไร5จังหวัดนำร่องก่อนมั้งฮะ ในกทมนี่ก็ ยังไม่เห็นมีชาวนา
ครับ
มาติดต่อนะครับ ส่วนสหกรณ์เองเนี่ยก็รองรับอยู่แล้วรองรับ
คือเราสามารถให้บริการอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้ามีบัตรเครดิตมาเนี่ยจะมาเติมน้ำมันซึ่งสหกรณ์ก็มีปั๊มอยู่แล้ว
มีปั๊มอยู่แล้ว
หรือว่าจะมาซื้อ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ครับ
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าศัตรูพืช
มีหมด ครับ มีหมดพันธุ์ข้าวนะครับ
ครับ
พันธุ์ข้าว
ของเรานี่รับจำนำด้วยไหม
ใน รับจำนำเราไม่ได้รับ
ครับ
ไม่ได้รับ ใน เนื่องจากว่า ใน มติครม.ยังไม่ให้ทำ
ยังไม่ให้สหกรณ์ทำให้โรงสีทำอย่างเดียว
ครับ ให้โรงสีทำอย่างเดียว
แล้วชาวนาที่นี่เขาเวลาเขาจะจำนำเนี่ยเขาจะต้องไปจำนำที่ไหนที่หนองจอกเนี่ย
ก็
มีโรงสี
มีโรงสีในเขตหนองจอกนี่ หลายโรงสีอยู่เหมือนกัน
อ๋อมีโรงสีด้วยนะเขตหนองจอก
ครับมีครับมี เหนือนี่ขึ้นไปนะครับ นะหรือว่าใกล้เคียงทางคลอง19อะไรใกล้ๆฉะเชิงเทรามีเยอะนะครับ
ครับ
มีเยอะก็ บางครั้งก็พี่น้อง หรือว่าท่านสมาชิกที่ทำนาอะไรเสร็จเนี่ย ก็จะมีเดี๋ยวนี้พ่อค้าซื้อข้าวตามทุ่งเยอะ
คือมาซื้อถึงที่เลย
<laughs> ถึงที่เลยอยากปุ๋ยอะไรไปทุกอย่าง ก็
คือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็ได้แล้ว
นั่นแหละครับแต่ว่ามัน
เพราะว่าเอาเครดิตไปถึงครัวเรือนเลย
ครับไอ้ส่วนต่างสิครับ จริงๆเนี่ย ที่เราเป็นมีสหกรณ์ก็ว่าร่วมกันซื้อร่วมกันขาย
ครับ
นะครับทำยังไงจะให้ในเรื่อง วงเงินนอกระบบเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นกับพี่น้องที่ สมาชิกเรา
ครับ
ซึ่งจริงๆอย่างสหกรณ์เนี่ยปล่อย เงินกู้เนี่ยให้กับพี่น้องสมาชิกเนี่ยเพื่อเป็นการรองรับหนี้นอกระบบ
อืม
ถ้าอย่างตอนนี้หนองจอกเรามีอยู่กับ100 ล้าน
ครับ
100 ล้านเนี่ยถ้า5% ร้อยละ3ต่อเดือนเนี่ย
100 ล้านหมายถึงว่าเป็นหนี้อยู่ประมาณ100 ล้านบาท
ใช่ใช่ ก็ถ้าเป็นจ่ายนอกระบบมันก็เยอะอยู่นะ
120ร้อยละ10
อะไรทำนองนั้นครับ
ร้อยละ 5หรือร้อยละ5ต่อเดือนเนี่ย
ใช่
ก็ต้องจ่ายเดือนหนึ่งประมาณ5 ล้าน
ใช่ครับปีนึงก็เกือบ60 ล้าน แต่สหกรณ์ ท่านมาปเอา4 เดือนท่านมา1รอบ1ปี
ครับ
ท่านมาชำระเล่าไปใหม่นะครับ เราคิดร้อยละ10 เงินต่อปี
ต่อปี
แล้วมีเงินมาฝากกับสหกรณ์เราให้ร้อยละ5ร้อยละ5เสร็จแล้วเนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
ครับ เมื่อรับฝากมาแล้วก็ปล่อยร้อยละ10ก็สหกรณ์ก็เก็บผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้า ที่สหกรณ์เรามีสินเชื่อ100 กว่าล้านเนี่ยก็แบ่งเบาความเดือดร้อนของท่านสมาชิกนะครับ ถ้า วินัยการเงินของท่านสมาชิก ดีก็มาส่งเสร็จก็มากู้ไปใหม่นะครับ
ครับ ก็นี่ก็คือเป็นตัวช่วยนะสมมติว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่ว่า
ครับ
ปุ๋ยก็ไปถึงบ้านข้าวไปรับซื้อถึงบ้าน
ครับ ครับ
สหกรณ์เรานี่ช่วยลดต้นทุนได้แค่ไหนไอ้ที่ไปถึงบ้านนี่ก็ไปขายมันแพงกว่าที่สหกรณ์ขายนี่เยอะไหม
คาดว่าน่า จะบวก พอประมาณ
ครับ
นะครับแต่ก็เพื่อความสะดวกแล้วก็ยังไม่ต้องใช้เม็ดเงินสดจ่าย ก็ เกษตรกรก็คงจะมีความพึงพอใจระดับหนึ่งครับ
ครับ สักกี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนต่างไอ้เงิน ส่วนต่างระหว่างที่ซื้อกับสหกรณ์กับ ที่ไปซื้อกันเองเนี่ย
ซื้อกันเอง คิดว่า ต้องมากกว่าสหกรณ์แน่นอนแต่
ครับ
เขาคงคิดว่าสะดวก แต่นี้ก็ขึ้นอยู่ว่า เขาพึงพอใจขนาดบางครั้งเขามาเอาข้าวไป การตกเขียวอ่ะ ก็ไปเสี่ยงในเรื่องความชื้นในเรื่องตาชั่งกิโลอีก
ครับ
ใช่ไหมครับบางพ่อค้า ตามทุ่งซื้อเสร็จบอกว่า เขาไม่คิดค่าบรรทุก ไม่คิดว่าค่าบรรทุกแต่เมื่อเดินทางไปถึง โรงสีความชื้นตาชั่งอะไรเนี่ยขึ้นอยู่ว่า
โดนหักหมด
เขา ในตาชั่งเต็งตรงแค่ไหนความชื้นมาตรฐานแค่ไหน มันก็จะถูกเอารับเอาเปรียบตรงนี้หรือเปล่านะครับ
ก็คือจะมีคนกลาง
คนกลาง
มารับซื้อข้าวจากชาวบ้านไป
ใช่
แล้วก็บอกค่าขนส่งเราไม่คิดหรอก
ไม่คิด
ช่วยชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ไปถึงโรงสี
ครับ
โรงสีก็จะหักความชื้นเท่าไหร่หรือว่าจะตาชั่งจะตรงไม่ตรงยังไงนี่ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
มาบอกชาวบ้านว่าวันนี้คุณได้10 กิโลกรัม
ครับผม
อะไรนี้ก็จ่ายเงินใน10 กิโลกรัมหักความชื้นไป
ครับ
25% 15%
ครับ หรือซื้อ วันนี้จะขายเงินสดเลย ไม่จำนำเอาเงินสดกลับบ้านเลย ถ้าเขาซื้ออยู่ปัจจุบันนี้ 11,500
ครับ
นะความชื้นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนี่ย มันก็ แต่แล้วเขาบอกเงินซื้อขาดเลยซื้อเงินสดมันก็จะเหลือ 8,500 9,000
อืม
9,000 ถ้า เข้าโครงการจำนำข้าวก็ 11,500 และเสร็จแล้ว
ไม่ถึง 15,000เหรอ
ไม่ถึงครับมันก็ยังมีอะไรต้องรอไปประทวน ต้องรับจากธกส.
ครับ
ในขั้นตอนของเขานะครับ
ก็คือชาวบ้านก็ต้องคนทำนาก็จะต้องมารับใบประทวน
ใช่
จากธกส
ใช่ครับ
แล้วประทวนไปให้โรงสี
จากเกษตรมิน
ครับ
นะครับก็ใบประทวนแล้วเสร็จแล้วเรามีใบประทวน เราก็ ไปให้ อะไรอ่ะโรงสีก็จะออกมาให้แล้วส่วนต่างเนี่ยก็รอรับจากธกส.จะเข้าบัญชีชาวนาเมื่อไหร่
อ๋อ
อันเนี้ยขั้นตอน ซึ่ง
ก็มันก็ซับซ้อนพอสมควร
ใช่ครับ
งั้นชาวบ้านก็เลยว่าเอาสะดวกสะดวก จ่ายสดเลย
จ่ายสดดีกว่า
8,500
<laughs> ก็ลำบากเลยครับ ซึ่งการรับจำนำข้าว 15,000 บาทแต่มันก็ถูกกำหนดใน ความชื้นอีก
กลัวความชื้นจะเป็นตัววัดว่าชาวบ้านจะได้ 15,500 จริงหรือเปล่า
ใช่ 15,000 จริงไหม
15,000 จริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าถ้ามาความชื้นไม่มีเลยนี่ได้ 15,000 แต่ส่วนใหญ่มัน
เขามีกำหนดอยู่
น้อยอยู่
น้อยต้องต่ำมีระดับของเขาอยู่ นะครับมีระดับของเขาอยู่
อันนี้เป็นปัญหาชาวบ้าน
ซึ่ง
ในการผลิตระบบกระบวนการผลิต
ครับ
ที่มีความชื้นว่าเป็นปัญหาที่โรงสีกดราคาชาวบ้าน
ถูก แต่ยิ่งฝนตกแล้วไปมันก็จะเป็นข้าวอีกราคาหนึ่ง อีกราคาหนึ่ง แล้วยิ่งเราอยากได้เงินสดแล้วก็จึงถูกกดลงมาอีก ก็
คือถ้าจำนำในเงินจะผ่านธกส.แล้วโอนเข้าบัญชีเรา
ธกส. ใช่ครับมาแจ้งไว้ว่าทำกี่ไร่ ไร่ได้กี่ถัง เสร็จแล้ว ก็จะมีกำหนด อันเนี้ย สมาชิกก็จะรู้ดีนะครับ ผมเองก็
เพราะฉะนั้น ก็เลย ชาวนาก็เสียเปรียบวันยังค่ำ
แล้วเปรียบวันนี้ครับ
เมื่อเทียบกับสมัยก่อนมันมีโครงการประกันรายได้ อันนี้มีปัญหาเหมือนจำนำไหม
ประกัน ก็ เขาก็รอทีนี้มันก็จะไปพอประกันปุ๊บ เจ้าของนา ก็มีเงื่อนไขกติกาอะไรต่างๆเจ้าของนาก็บอกว่าฉันให้เธอเช่าแต่ไอ้ส่วนต่างที่ประกัน เนี่ยฉันขอนะ
ต้องให้
ฉันขอ
ชาวนาคนทำนาเนี่ยที่ไม่มีนาเองก็เสียเปรียบอีก
เสียเปรียบเจ้าของนาอีกเพราะฉะนั้น
ก็คือเจ้าของนามาขอส่วนต่างละ
ขอส่วนต่าง
คุณจะขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าถ้าเงินโอนมานี่ต้อง
ต้องให้เจ้าของนา
ปกติก็ต้องให้ชาวนาคนทำนา
ไม่ ถูกต้องนะก็เป็นเงื่อนไขถ้าไม่งั้นจะไม่ให้นาทำ เอานาคืนนะ ส่วนมาก
ค่าเช่าก็ต่างหาก
ต่างหากครับ
ค่าเช่าก็ต้องเสีย
ต้องเสีย
ไอ้ส่วนต่างก็ต้องเสีย ก็คือโครงการนี้เกษตรกรก็ไม่ได้ประโยชน์เลย
ก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องหนีมาจำนำก็ในมาถูกกดดันในเรื่องความชื้น
ครับ
เรื่องใบประทวนนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องของอนาคตว่า จุดลงตัวตรงไหนจะดีที่สุด
ครับ
นะครับ
พูดถึงหนองจอกเนี่ยเกษตรกร ส่วนใหญ่ก็ทำนา
ครับ
เยอะไหม ที่เป็นเจ้าของนาเองหรือว่าที่เช่านาเนี่ยเยอะ
ในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยมีพื้นที่เกษตรประมาณ 80,000 ไร่
80,000 ไร่
80,000 ไร่นะครับ
โอ้ยังเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับเยอะเยอะแล้วก็สมาชิกของสหกรณ์การเกษตรหนองจอกเนี่ยก็เป็นเกษตรกร เกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซึ่ง ผู้อาวุโสอะไรต่างๆที่ เป็นกรรมการหรือว่าเป็นสมาชิกกันอยู่นี่เป็นประธานกลุ่มก็ดีนะฮะ ก็ยังทำเกษตรกันอยู่ นะครับตัวผมเองก็ทำด้วยทำนาชันครับผมครับ
เอาทำเกษตรเหมือนกัน เป็นสมาชิกเกษตรเป็นสมาชิกสหกรณ์ด้วยผู้บริหารสหกรณ์ด้วยเป็นเกษตรกรด้วย
เป็นชาวนาด้วยครับครับ
เนี่ยเลี้ยงปลา
ทำนา40ไร่แล้วทำบ่อปลา40ไร่นา40ไร่
ทำนาด้วย อ๋อ
นะครับ ก็ใกล้ๆ ไปปลายต้นเดือนกันยาจะเก็บเกี่ยวแล้วครับ
ครับ
เตรียมนะ
นี่เข้าโครงการจำนำเลย
เข้าโครงการ
ข้าวเสร็จก็ไปข้าวโรงสีเลย
เอาลงสีเลย
หรือว่าต้องตากให้แห้งก่อน
ไม่ต้องเอาไปเลยความชื้นเท่าไหร่ก็ ราคาเท่าไหร่วันนั้นก็ตกลงกันไป
ความชื้นพูดถึงความชื้นนี่เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ไหมว่าที่โรงสีก็บอกว่าความชื้น 15% จริงๆมัน 15% หรือเปล่า
เราคงจะเข้าไปก็เป็นเขาก็เข้ากระบวนการเขาเอาข้าวไปเครื่องปั่นจับ วัด เท่าไหร่เท่านั้นเขาก็บอกมาความชื้นเท่านี้นะราคาเท่านี้ เอาไหม อาจจะสนิทสนมกันหรืออะไรว่าเคยรู้จักบางคุณกันมานะขออีก100ขออีก200อาจจะได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อาจจะต่อรองกันได้นะครับ
ครับนะฮะ นี่คุยกับคุณยูซุฟประทีปโชตินะครับเป็นประธานกรรมการบริหารของสหกรณ์หนองจอกสหกรณ์การเกษตรหนองจอกนะครับมาดูวิถีสหกรณ์ วิถีเกษตรกรที่นี่นะท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นภาพอยู่พอสมควรนะครับว่า เกษตรกรที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของผลผลิตเรื่องของการประกอบการทั้งหลายนะครับเดี๋ยวกลับมายังมีเรื่องให้น่าติดตามอยู่อีกนะครับ